สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันที่ไต้หวันนะครับ วันนี้ได้มา Aquarium ในห้างในไต้หวันนะครับ วันนี้ ใจกลางเมืองเลยที่เทาหยวนนะครับ ถ้าใครสนใจมาได้นะครับ ใครช่วงนี้อากาศเย็นนะที่ไต้หวัน 11 ถึง 18 องศานะครับ ก็ ประมาณ ค่าตั๋วก็600กว่าบาทนะครับ จองมาก็ได้นะ ถูกกว่า นะครับ โอเคครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผม ตัดถ่ายนะครับผม เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกับตู้นั้นตู้แรกดีกว่าทุกคน นี่ครับ วันนี้เป็นตู้แรกนะ ตู้ทะเลนะ ก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรนะทุกคน ก็สายพันธุ์มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไกลนิดนึงนะ คนค่อนข้างเยอะเลย ตู้นี้ตู้ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ปลานี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับการ ดูแลด้วยแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าทุกคน
มีนอนเล็กๆด้วย
ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างนะ ใครสาย เลี้ยงปลาทะเลนะครับ ไอ้หนอนนี่เพียบเลย ไส้เดือนทะเลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่เป็นปลา น่าจะเป็นปลาทางทะเลทาง แปซิฟิกนะครับ เนี่ยก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะทุกคน อ่านดูได้ เนี่ยไอ้หนอนทะเลนั่นแหละ ไม่ใช่เนี่ยต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้
เป็นต้นไม้ เป็น sea grass นะครับ เป็นหญ้าทะเลนะ ไม่เหมือนหญ้าไทยเรานะ ครับ แต่มาดูใกล้ๆดีกว่า มันหลายสายพันธุ์แล้วทุกคน ดูดิ แม่งอยู่เป็นคู่ด้วย อันนี้มันลายจุดนะ เหมือนแบบเป็นไส้เดือนลายจุดอะ แต่อันนี้มันตัวธรรมดาครับ แต่อันนี้มีนะ มีเหลืองอีก สายพันธุ์แม่งเยอะที่หายเลย นะครับผม ดู ไอตัวนี้แม่ง ตาแม่งเป็นขีด ตามหลายตัวเลย
อ่า
เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วตาขีดประทับตามัน
ตัวเหลืองแม่งโคตรยาวอะ ตัวใหญ่ มีปิงทะเลด้วยคน นะครับ ดูดิ มีอันนี้ไม่รู้ฟองอะไรนะ ฟองคาร์บอนแล้วไม่รู้
这是什么？怎么坐在泥土里面？
เด็กน้อยนะ
你快看，这里有一个球泥。
เยอะแยะเต็มหมดแล้วโดนประมาณนี้เลยกันเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมาดูโซนต่อไปนะครับทุกคนโอ้มาดูกันโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหปลาฝูงที่แท้จริง โคตรเยอะ
มันมีอะไรผูกนะมีอะไรชนิดด้วย
ผมว่ากี่ตัวพันตัวถึงไหม
ไม่รู้ฮะ
ถึงแค่ตรงกลางก็เป็นร้อยแล้วพี่ชาย มีหลามด้วยนะมีหลามด้วย หลามกิน โอ้ปลาทูนี่ ปลาทู ดูหน้าก็รู้แล้วพี่ชายมึงเงี้ย โอ้เพียบเลยทุกคน นี่ปลาอะไรไม่รู้นะน่าจะเป็นปลาทู เดี๋ยวผมขอไปดูประวัติแป๊บนึง อ่านรู้เรื่องไหมทุกคน อ้าวต้องสแกนนะครับ เรารอดูสักครู่นะ
ไปดิ
กระเบนนี่ใหญ่มากทุกคน ไม่มีแค่กระเบนนะครับ เนี่ย Silver Money ไอตัวตรงกลางกลางนี่มันวนเยอะๆทุกคน Silver Money นะครับ อยู่แถบนะครับแถบอ่าวไทยก็มี อ่าวไทยก็มี
อ่า
แถบแปซิฟิกก็มี Silver Money นะครับ ไม่รู้กินอะไรเป็นอาหาร
อ๋อนี่มันมีบอกอยู่ว่าถ้าปากยื่นไปข้างบนน่ะมันอยู่ข้างบนถ้าปากแบบประกบกันมันอยู่ตรงกลางน้ำอะไรเงี้ย
เนี่ยทุกคนเนี่ยนะปากบ่งบอกได้นะปากที่ เนี่ยเยินๆนะจะอยู่บนนะตัวนี้อยู่กลางน้ำ ปากแบบฟันอยู่ข้างล่าง
ปากบนเยอะกว่าปากล่าง
ปากล่างอ่ะมันไว้ดูดพื้นไว้ นี่ปลากระเบนนะครับ Spotted Eagle Ray แวนไอตัวซ่ามันชื่อ Spotted Eagle Ray เว้ย
ไม่คนละตัวไม่ใช่ตัวนี้ ตัวอีกตัวหนึ่ง
มีจุดอะเราไปดูใกล้ๆนะ
อันนั้นมันตัวที่ปากบนอะ
ทุกคน ตอนนี้ฉลามมันต้อนไอ้เจ้าปลา ตัวเล็กนะครับแล้วมันก็ ซอยจุนะครับไล่ซอยจุทีละตัวเลย นะครับทุกคนผมว่ารู้สึกว่าเขาจะเลี้ยงเป็นระบบนิเวศนะครับไม่ได้เลี้ยงแบบให้ดูเฉยๆนะครับ ไอ้พวกฉลามหางไหม้หางขาวเนี่ย มันไล่กัดเลยมันไล่กินเลยด้วยมันไล่แบบกัด อ้วนดูหรือว่าอ้วนเพราะอะไรอะนะไอ้พวกนี้เป็นอาหารมันนะทุกคน สวยด้วยอาหารด้วย น่าจะเป็นอาหารของน่าจะเป็นปลาท้องถิ่นอะ ที่เขาตกได้ประจำอยู่แล้วอะ มันกินเลยเนาะ ไม่น่าทำไมม้วนไปม้วนมามันเหมือนแบบมัน เนี่ยตามฉลามแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมตามฉลามกัน ไม่เข้าใจระบบเวทมันเลยแต่แค่คือฉลามตัวเล็กนะครับไอ้พวกนั้นอะ เห็นไหมทุกคนไอ้พวกนั้น มันกินไปแล้ว 2-3 ตัวแล้วนะทุกคน เลี้ยงแบบเป็นระบบนิเวศจริงๆเลยเนี่ย อาหารไม่ต้องให้ นับจำนวนว่ายอยู่ทำไมเขาแบบเยอะขนาดนี้นับจำนวนไม่ได้หรอก แสดงว่าต้องเป็นอาหารจริงอะ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับปลาตาดำๆนะตัวนี้
อยากดูปลาเบนมันไล่กินบ้างอะ
ไปมันกินด้วย
กินนี่มันภาพออกมา ภาพปลาในกระจกเลยอะ
เนี่ยมาแล้วโดนมาแล้ว มันตามฉลามไปทุกคน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ตามฉลามฉลามไม่กัด
นี่ก็ต้องอยู่ดูความตายตลอดเลยเนี่ย แล้วมันตามฉลามนะครับเนี่ย เอาจริงอะ ทูน่าก็มีโอกาสเหมือนกันไอ้พวกเนี้ย แต่ทูน่ามันออกตัวใหญ่ไงมันกินง่ายอะไอ้พวกตัวเล็กมันกินง่ายกว่า นอนอยู่
หน้านี่อิ่มหลายวันเลยนะ
จะเปิดทูน่ากินพวกนี้ด้วยแหละ เดี๋ยวเราพอก่อนนะครับเดี๋ยวไปที่กันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถึงโซนตู้ปลา Aquarium กันบ้างที่หลายๆท่านได้เลี้ยงกันแบบนี้นะ เอาเขาใช้แอคริลิกนะทุกคนตู้ปลานี่ก็เป็นแอคริลิกเลยนะ ค่อนข้างหนาโคตรๆนะครับ จริงๆไม่ต้องหนาขนาดนี้ก็ได้นะแต่เขา ทำหนาเลยตะไคร่เต็มเลยนะ ไฟน่าจะแรงอยู่นะ
ตะไคร่จริงเหรอ
ตะไคร่น่าจะตะไคร่แหละ ไฟแรงเลยร้อนเลย
ปะการังมีตะไคร่เดี๋ยว
มีดีถ้าไฟแรงอะ สาหร่ายนะสาหร่ายพวงองุ่น
เออใช่ใช่ใช่
มีหลากหลายสายพันธุ์เลยครับอันนี้น่าจะจำลองให้เราดู นี่ก็เป็นโปรตีน skimmer นี่เขาจะเลี้ยงไฟสำหรับการเลี้ยงปลาดังโดยเฉพาะ
นี่เขาสอนวิธีการเพาะพันธุ์
เพราะเนี่ยก็เป็นการหักกิ่งหนึ่งแล้วก็ไปปักชำ ก็เกิดมาได้เลย
นี่ครับ
เรืองแสงเลยนะถ้าดูดีมันเรืองแสงเลย เนี่ย วิธีการนะครับ เนี่ยเขาไปปักชำเงี้ยแล้วเขาไปลงทะเลใหม่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบเลยมีปลาตัวหนึ่ง
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้จับให้เรา มาต่อตู้นี้ได้ต่อ
ใช่ เรามาดูตัวใหญ่ก่อนทุกคน
ปลา
โอ้
นี่ยังไม่เห็นเลย
ปลาอะไรนี่ ปลาโคตรแปลกอันนี้ปลาแปลกจริง ไม่เคยเห็นปลานี้เลยเฮ้ยปลากระเบนเล็กเหรอ
มีเฉพาะที่นี่ไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไม่เห็นเลย
ไม่เคยเห็นแล้ว ปลาเบนก็เท่แล้วอ่ะ
มีเฉพาะที่นี่ได้เลยว่ะ
มันถึงเป็นคนๆนะ มันว่ายแบบเป็นครีบหลังกันแหละ ปลานาบูนะครับ ก็มีปิงทะเลประเทศเลยดูดาวทะเลดิ
ไอ้ตัวนี้ออฟไลน์อะ
อมตายเลยก็คนอื่น
นี่เราเคยสัมผัสอยู่
ปิงทะเล ดูดิ เท่มาก โอเคนะครับผม ไปตู้อื่นต่อตู้นี้ทุกคนเป็นตู้ของตู้ nurse นะครับตู้พยาบาล นะมีพวกปลา พยาบาลต่างๆนะอย่างเช่นกุ้งนี่เองกุ้งตัวนี้นี่ผมโคตรอยากเลี้ยงเลยนะจริงๆแล้วอะ ถ้าผมมีตู้ทะเลนะผมจะเลี้ยงกุ้งตัวนี้โดยเฉพาะให้มันเลยนะครับมันเป็นกุ้งขั้นกว่าของกุ้งสุลาเวสีเลย ดูดิทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกุ้งอะไรแน่นะเพราะมันเป็นสีแดงกับขาวนะครับแต่ ตัวนั้นจะเป็นสีเหลืองกับสีแดง นี่เป็นสีแดงล้วนแต่จุดเหมือนสุราเลยแต่เป็นสุราไซส์ใหญ่อะ แล้วหนวดนี่ยาวเฟยเลยนะทุกคนเนี่ย นะครับ เท่ไหมทุกคนโคตรเท่อะเท่กุ้งสุราเยอะอะดูดิ ไม่รู้ว่าเลี้ยงยากกว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเลี้ยงยากมากๆอะนะครับขนาดตู้น้ำจืดเรายังเลี้ยงยากขนาดเนี้ย แล้วไอ้พวกนี้มันจะเลี้ยงขนาดไหนเนี่ยถ้าดูดีๆมันเหมือนเก็บกินนะ มันเหมือนแบบกุ้งน้ำจืดนะทุกคนตัวโคตรใหญ่เลยตัวใหญ่มากเลย มันไข่ด้วย ไข่ ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ดูก็รู้ไข่ชัวร์ ไข่จริงด้วย
อ๋ออ๋อเห็นละ
ไข่เฉย เป็นอะไรไข่อีก มันกลัวด้วยนะ มันเห็นนะเนี่ย กุ้งไข่ อันนี้ไม่ไข่ตัวนั้นไข่
ปลามันน้อยไปหน่อย
ดูหมาน้ำ โคตรเท่เลยกุ้งไข่ดู เอา อันนี้มันน่าจะปลอมเนาะ
อืม
ให้มันเกาะ ครับโอเคครับเรามากุ้งพยาบาลเสร็จแล้วมาดูตู้อื่นต่อเดี๋ยวเอาทุกคนเรามาถึงสิ่งที่รอคอยนะครับปลาตู้น้ำจืดนะครับผม เป็นปลาตู้ หลายๆพันเลยนะ มีปลากระเป้าอุ้ยปลากระเป้าตัวนี้มันเลี้ยงได้ด้วยนะ มันโหดมากเลยนะตัวเนี้ย นี่พานาเมนครับ ดูดเมามันเลยนะครับนี่ก็ใช้ดินอะไรไม่รู้นะดิน ADA หรือเปล่าไม่รู้มีกุ้งแคะด้วยทุกคน ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่กุ้งแคะนี่เป็นกุ้งยุงแล้วนะ <laughs> ผมว่าน่าจะอยู่มานานนะครับแฟนทอมแดงนะที่เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนแฟนทอมอ่ะโอ้ยตาแดงๆทุกคนดูดิ แดงไหมโคตรแดง <laughs> แดงกว่าผมเยอะเลย แดงก็น่า
มันเย็นเหรอเหมือนแดง
ใช่น้ำมันเย็น แดงมากๆนะครับผมและนี่ก็เป็น ปลาราชินี ชื่อปลาอะไรนะจำไม่ได้แล้วปลาราชินีนะครับเพิ่งชื่อปลาราชินีมีขวานบินด้วยทุกคนขวานบินดำ นะครับ ตู้นี่สมบูรณ์มากนะครับเพราะว่า น้ำเย็นนะครับทุกคนผมว่าในนี้น่าจะ20 องศาได้นะผมว่า เรามาดู ต้นไม้บ้างดีกว่าต้นไม้ก็มีอเมซอนนะครับเป็นหลักอเมซอน นะครับแล้วก็มีด่างนะครับอเมซอนด่างนะครับแต่เป็นเขียวๆนะเพราะว่าไฟไม่น่าจะแรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีด้วยนี่ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ อ้วนท้วมมาเลยทุกคน นี่ คาร์ดินันนะครับไม่ใช่คาร์ดินัน ชื่ออะไรวะแต่หน้าแดงอ่ะผมจำไม่ได้ทุกคนนี้ผมจำไม่ค่อยลัสมิโนส นะครับดูหน้าดิทุกคนอ้วนตุ๊บเลยนะอ้วนจัดเลยนะเนาะ
รออะไรอะ
อ้วนตุ๊บเลยนี่ออโต้นะครับ ออโต้ อ้วนเหมือนกัน มีออโต้เลยนะพานาเมนต์ค่อนข้างเยอะนะ พานาเมนต์เข้ามาดูดตู้นะครับ ใช้ไฟอะไรไม่รู้นะน่าจะเป็นไฟกิ่ง ครับขวานบินใหญ่ ขวานบินใหญ่ ปลาว่ายกลางน้ำนะนี่น่าจะซัดกันหลายทีละ คีบแตกหมดเลย มีปลาอะไรอีก ไอปลานี้โหดมากเลย ไม่รู้ว่าเขาเอามาเลี้ยงได้ไง มันกินทุกอย่างเลยนะ จริงเหรอ
เขาป้อนจืดเหรอ
นี่ ปลาแพะปะอันนี้ปลาอะไรเอ่ย แพะใบเอกเลยนะตัวนี้ ออกมาก่อน ไม่ออกมาเนี่ยโอ้แพะยังใหญ่ ปลาใต้ตู้นะครับปลาแพะ นี่มีคาร์บอนตรงนี้ เขาปล่อยคาร์บอนตรงนี้แอบอยู่นี้เองว่าอยู่ว่าฟองอะไร ฟองคาร์บอนให้ต้นไม้นะครับ แต่จริงต้นไม้เขียวๆอย่างนี้ จริงๆอยู่ได้นะแต่เขาให้คาร์บอนเสริมนะครับ พานาเมนนี่ยังตัวเล็กอยู่เลยเนี่ยแสดงว่าเอาเพิ่งเอามาลงจริงๆแล้ว ปกติตัวใหญ่กว่านี้บ้านเราตัวใหญ่นี่
ขวามีนอ่ะ
ขวามีตัวใหญ่เนาะ บินนะครับข้างหลังนี่ปลาอะไรเนี่ย เงินเงินนี่ไม่รู้ปลาอะไรทุกคนเล็กๆเนี่ย สวยมากนี่มีคาร์ดินัลด้วย คาร์ดินัลนะครับน้ำเงิน นีออนนะนีออนนะไม่ใช่คาร์ดินัลนี่นีออน แต่รัศมีวันนี่สวยมากสมบูรณ์โคตรเลยตาแดงกันตัว ไปต่อทางนั้น บุกได้มอสนะทุกคน มอสน้ำเย็น สบายแล้ว
好多小鱼哦。
คลิปน้ำตาลด้วยนะ มีกุ้ง เจอละ กุ้งกาแดงเจอตัวแดงละ
เดี๋ยวก่อน
มันละเอียดเยอะ
ไม่เลย
มีอะไรกันนี่โอ้แพะ
เดี๋ยวก่อน
ยังใหญ่
เดี๋ยวก่อน
โอ้แพะใหญ่มากทุกคนใต้เนี่ย ตัวเต็มวัยเลยแพะข้างล่างเนี่ย มันอยู่เป็นฝูงเนี่ยปลาหมูแบบเยื่อหมูแก ดูทุกคน แพะจัดอะตัวใหญ่อะ
เออไม่เห็นเลย
ไงใต้ขอนไม้ไง นี่ไงมาแล้ว
โอ้ ใหญ่มาก
ยังใหญ่ โคตรใหญ่อะแพะเนี่ย ปกติแพะใช่ปะที่เขาขายกันนะจะอยู่แบบแค่ตัวนั้น หัวแพะใหญ่มากนะครับ เรามาดูรวมๆกันดีกว่าเป็นไงบ้างตัวนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนี่ปลาฝูงมาแล้วแล้วรัดมิโนสวิ่งแล้วอะไรที่เราไปหน้าตู้เกินมันกลัว นะครับนี่ปลานี้สวยมากนะครับ อะไรมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยกินกุ้งเหรอ
ไม่รู้ว่ากินอะไรไม่รู้อ่ะ
กุ้งตู้เนี้ยรอดยากมากๆบอกเลย ถ้าไม่ใช่กุ้งยุงนี่รอดโคตรยากอะเพราะว่าเนียนอะ
ไอตัวเนี้ยว่ายโคตรเร็วเลยไอตัวที่มันกินทุกอย่างอ่ะ
มองไม่เห็นอะ ปักเป้าไหม
เออว่ายเร็วมากว่ายเร็วจริง
ปักเป้ามันโหดทุกตัวอยู่แล้ว กุ้งแทบไม่มีเลยมีแต่กุ้งยุงนะที่รอดน่าจะเนียนมากกุ้งยุง โอเคครับผมเดี๋ยวไปตู้ต่อไปเดี๋ยวเนาะ ตู้ไม้น้ำผมว่าน่าจะมีตู้เดียวนะ เดี๋ยวมันมีตู้อเมซอนตรงนู้นอีกนะครับเราไปดูกัน
คุณพัน
<laughs> โอเคทุกคน
สวยจัดเลย
มาดูเลี้ยงมาดูตู้อเมซอนนะทุกคนเขาจัดเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ อยู่กับนกเงือกนะซึ่ง Amazing มากเลยนะ เขาเอานกเงือกมาอยู่กับปลาได้นะครับ นี่ก็เป็นปลาที่ปลาน้ำจืดนะผมไม่ค่อยรู้สายพันธุ์เท่าไหร่นะทุกคน มีทั้งปลาหมอแล้วปลา เนี่ยผมไม่รู้ปลานี้ชื่อปลาอะไรที่เคยขายในลุงทองหรือว่าจะไม่ได้และนี่ก็ที่ปลาอะไรอย่างนะ สวยมากนะอ้วนตับเลย นี่แล้วก็ปลามังกรครับปลามังกรเงินนะ ตัวแบบโอ้โห ตัวนี้มันอ้วนตับอะสมบูรณ์มากนะครับเกล็ดไม่มีหลุดเลยนะครับ ดูดิทุกคน ปลานี่สมบูรณ์ทุกตัวเลยนะปลาสวยมากปลาใหญ่นี่สวยมากเลยคนเลี้ยง อ่ะนี่มีนกเงือกก็สมบูรณ์นะครับปากไม่มีแตกขนไม่มีหลุดเลยนะ พื้นที่มันใหญ่ด้วยเนาะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะสับตัวหนึ่งเลยนกเงือก นี่ดู ปลามังกร ปลามังกร มีเกล็ด
我去养鱼。
เบนด้วย ชื่อตะเพียนอะไรจะไม่แน่ใจเท่าไหร่ ตัวนี้สวยนะครับ สีจัดมากเลย ฮิตเลยนะ ไปตรงนู้นอ่ะ
ปลา
ตัวนี้มีเต่าน้ำเลยนะ เต่าน้ำแท้นะ มีเขามีพังผืดที่มือ สวยมากแต่นกอีกตัวหนึ่งเหรอ มันจะบินไปบินมา
ตัว
สองตัว อ๋อมีต้นไม้น้ำเลยทุกคน โอ้เป็นน้ำตกไหลเลยนั่น เลย ให้คันเลยเว้ย
อ๋อเออมันขั้นเลย
เนี่ยแพะเนี่ยแพะ เนี่ยแพะ มีแพะนะทุกคน มีแพะ แล้วก็ ปลาอะไรไม่รู้นะตัวปลานี้ปลาอะไรวะก็ปลาอะไรวะ ปลาน้ำจืดนะเนี่ย ไม่รู้จักนะปลานี้ไม่รู้จักเลยนะครับน้ำจืด เออปลาอะไรวะ ตู้นี้มันโคตรน่าโคตรเท่เลยวะตู้เป็นระดับเนี้ยมันดูได้หลายตู้เดียว ปลานี้ปลาอะไรไม่รู้นะ แต่ในนี้ส่วนมากจะมีปลาแพะแล้วก็พวกแอลนะครับ อยู่ในหลุมนะแอลทั้งหลาย แล้วก็มีพวกต้นไม้ ต้นไม้ชื้นนะครับ น้ำไหลเอื่อยตกลงมาทุกคน สวยมาก นี่เป็น ไม้ชื้นนะครับ ปลาถ้ำมาเนี่ย นี่เป็นปลาถ้ำ คิดไปนะเพราะมันไม่มีตา
เออใช่
แต่กระจกข้างหน้านี่น่าจะเพิ่งขัด เพราะรอบๆนี่ตะไคร่เต็มเลยนะครับแต่ข้างหน้านี่ใส่จิ๊กเลย ฉีดเอา พ่นเอาให้มันลดน้ำตัวนี้ให้รอด แต่ปลาเนี้ยปลาอะไรไม่รู้อยากเลี้ยงว่าปลาหมอแหละ น่าจะตระกูลปลาหมอแล้วตระกูลแอลปลาดูดทั้งหลัง ปลาเนี้ยตู้แม่น้ำ ไฟนี่ใช้ไฟของอะไรไฟของจีนนะ ไฟนี้ผมเคยเห็นในแอปจีนอยู่นะครับ สว่างกันนะเพิ่งมาดูตัวจริง ร้อนไหม ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ครับ มันเป็นตู้แบบเทอร์เรียมนะเนี่ยแบบไม้เชื้อละ
มันตามอยู่ในน้ำ เห็นปะ
เอ้าปลาอะไรนี่
เนี่ยมันบอกข้างบนเนี่ย four eye fish อะ
ปลา four eye fish นะครับ
มันบอกว่ามีสี่ตาเว้ย
มันอยู่ในน้ำเว้ยทุกคนตามันอยู่ครึ่งบกหนึ่งอันแล้วก็ ตัวมันอยู่ผิวน้ำตลอดเลยทุกคนปลาอะไรไม่รู้เป็น
เออ นี่
four eye fish นะ
ข้างใต้มันมีปลา
แล้วก็ปลาแพะเต็มเลยปลาแพะ
เก่งดูดิ ปลามันอีกคู่หนึ่งอยู่ใต้น้ำอีกคู่หนึ่งอยู่บนน้ำ
เออมันสองตาครับมันเป็นสี่ตาทุกคน เนี่ยตัวนี้สองตาแล้วข้างบนนั้นมีสองตานะครับ แต่ปลาแพะสวยว่ะพอมันเลี้ยงมันรวมๆมาครึ่งเนี้ย โอ้แล้วตั้งตู้ปลาแพะแล้วมั้งเนี่ย ปลาแพะน่ารักจริง น่ารักอะ
เออคุยเนี่ย
แพะอันนี้แพะรวมๆอ่ะ มีแพะหลายสายพันธุ์อ่ะน่ารักจริงแต่เคยเลี้ยงปลาแพะครั้งเดียวตอนนี้เขามา เอ้ยตัวนี้สวยมากเลยแพะพันธุ์อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยลายนี้เลย สีแปลกเพื่อนเลย มันจะมีแพะจูลี่แพะแพนด้าแพะ เยอะ แต่แพะนี้สวยจริง ผมว่าผมไปตั้งตู้ปลาแพะด้วยนะ น่าสนใจนะครับน่ารักมาก นี่เดี๋ยวมันกินมันหากินไปเรื่อยนะ โอ้ตู้น้ำลึกตู้ทำทรงสวยมากเลยอะ พอมามุมใต้น้ำแล้วอะเนี้ย โคตรสวยอะ
จริง
สวยปะ
ผมว่า
นี่ครับโอเคไปต่อเลย